ผ่านรุ่นแล้วรุ่นเล่าเฝ้าสอนสั่ง ครูคงยังทำหน้าที่มิผัดผ่อน แม้นเหนื่อยยากศิษย์ฝากฝันมิบั่นทอน คอยพร่ำสอนให้ความรู้ชูปัญญา อุดมการณ์ครูเข้มแข็งเป็นแรงผลัก เนิ่นนานนักจนวันนี้ที่ฟันฝ่า เทียนหนึ่งเล่มส่องสว่างทางปัญญา ถึงวาระอำลาหน้าที่ครู
นายชัยยงผาจวง โรงเรียนบ้านกุดฮู เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ที่บ้านธาตุ ตำบลธาตุ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ประวัติการรับราชการ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งรับราชการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านนาด่าน อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านหนองเอียน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านหนองเอียน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านอุดมศรีวิไล อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอุดมศรีวิไล อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู ต่อมาได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดฮู ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน นายลิขิต ศรีอุดร เกิดเมื่อวันที่ ห้า เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ประวัติการรับราชการ วันที่ สาม เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตำแหน่งครูระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านบุญทัน วันที่ หนึ่ง เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ ระดับ สาม โรงเรียนบ้านบุญทัน วันที่ หนึ่ง เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุญทัน วันที่ หนึ่ง เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนโนนอุดมศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนโนนอุดมศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุญทันจนถึงปัจจุบัน
นายทองใบทองทรัพย์ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ประวัติรับราชการ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รับการบรรจุแต่งตั้งที่โรงเรียนบ้านเซิน อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดอุดรธานี วันที่ หนึ่ง เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ รับตำแหน่งรองผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านโคกทุ่งน้อย ถึงปัจจุบัน
นางจิตราเทพวารินทรามาส โรงเรียนอนุบาลสุวรรณคูหา เกิดเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ประวัติการรับราชการ วันที่ สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เจ้าหน้าที่ธุรการ สำนักงานประถมศึกษาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี วันที่ หนึ่ง เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เจ้าหน้าที่บริหารงานการเงินและบัญชีอำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี วันที่ สิบหก เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครูโรงเรียนอนุบาลสุวรรณคูหาจนถึงปัจจุบัน
นางสุภานีเพียเทพ เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ประวัติการรับราชการ วันที่ สิบห้า เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนบ้านคลองเจริญ สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบหก เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนบ้านโคกทุ่งน้อย สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดอุดรธานี ปัจจุบัน ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกทุ่งน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตสอง
นายสว่างจิตจักร เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ประวัติการรับราชการ วันที่ ห้า เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ บรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูสอง ระดับสอง ที่โรงเรียนบ้านต่างแคน ปัจจุบันตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านต่างแคนรวมอายุในการรับราชการ สามสิบหก ปี นางพันนิพาโพธิวัน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า
ประวัติการรับราชการ วันที่ สิบห้า เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านต่างแคน รวมอายุในการรับราชการ สี่สิบ ปี
นางกัญญารัตน์ โกมุทพงศ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ เก้า เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนบ้านดงมะไฟ ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านต้อง ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนดงบังมวลชนรังสรรค์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนโนนอุดมศึกษา รวมอายุราชการ สิบสาม ปี นางเครือวรรณ แพงศรี ครูโรงเรียนบ้านคลองเจริญ ปัจจุบันเกษียณอายุราชการตำแหน่งพนักงานราชการ ถึงวาระอำลาหน้าที่ครู ขอเชิดชูเรือจ้างที่วางพาย
เธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลย ควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ย ยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรัก อยากกอดเธอขึ้นมาทำไง นอนกอดหมอนถอนหายใจเพลอเมื่อไร หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึง คิดถึง คิดถึงเธอ